คุณตั้งใจฟังครูเท่ใครที่ชีวิตไม่ก้าวหน้าชีวิตหมดพลัง ชีวิตย่ำอยู่กับที่ เคล็ดลับข้อแรกที่คุณต้องใช้คือ ชีวิตไม่มีขาลง คุณตั้งใจฟังครูเท่ดีๆ ชีวิตของพวกเราไม่มีขาลง มีแต่ขาขึ้น และมีแต่การย่อเพื่อก้าวกระโดด ไม่มีขาลง คุณจะตีความสถานการณ์ยังไงก็ได้ คุณเลือกความคิดของคุณได้ ดังนั้นจงเลือกตีความจงเลือกความคิดที่ทำให้ชีวิตคุณมีพลัง ถ้าคุณคิดและตราหน้าตัวเองว่าชีวิตกูขาลงแล้ววะ แบบนี้ชีวิตมันมีพลังไหม ไม่มี มันไม่เกิดประโยชน์ดังนั้นคุณต้องฉลาดในการตีความหมาย ชีวิตไม่มีขาลง ชีวิตมีแต่ขาขึ้น และมีช่วงที่ย่อเพื่อก้าวกระโดด ถ้าคุณจะยอมรับว่าชีวิตคุณขาลง ครูก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้ แต่สำหรับครูเท่และลูกศิษย์ตัวจริงของครูเท่เขารู้เคล็ดลับข้อนี้แล้วว่า เขาคือผู้ควบคุมความคิดของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นก็เลือกคิดความคิดที่ทำให้เรามีพลังไม่ดีกว่าหรอ จริงไหม?